GeForce Now กำลังจะเปิดให้บริการในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปรบมือครับ นั่นมันคืออะไรอะเหมือน Xbox Game Pass ว่าเช่าเกมป่ะหรือว่าเช่าการ์ดจอหรือว่าเช่าเครื่องของ Nvidia หรือเปล่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าระบบ GeForce Now คืออะไรวันนี้มาทำความรู้จักกับระบบ GeForce Now นะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผมเจน NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของระบบ GeForce Now นะครับกำลังเป็นกระแสเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย GeForce Now นะครับเร็วๆนี้จะเปิดให้บริการในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเนี่ย GeForce Now ก็มีเปิดให้บริการมาตั้งนานแล้วนะแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ได้เปิดให้บริการในพื้นที่ของประเทศไทยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าไอ้ GeForce Now คืออะไรมันทำงานยังไงมันดียังไงนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับระบบ GeForce Now กันนะครับรวมถึงเดี๋ยวจะมีทดสอบมีเรื่องของประสบการณ์ใช้งานนะว่าใช้งานไปแล้วโอเคหรือเปล่าดีหรือเปล่าเหมาะกับการลงทุนสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องเกมไม่มีเครื่อง PC หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะสรุปรวมภายในคลิปเดียวให้เลยนะครับแล้ว GeForce Now คืออะไร GeForce Now เนี่ยคือระบบ Cloud Gaming PC นะครับที่จะเปลี่ยนให้ทุกอุปกรณ์ของคุณเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเกมสุดแรงประสิทธิภาพสูงสำหรับการเล่นเกม AAA ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ iPad Tablet Samsung Smart TV เยอะแยะมากมายทุกอุปกรณ์เลยก็จะเปลี่ยนให้เป็นเครื่องเกมพกพานะครับเพียงแค่คุณมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ดีและเสถียรเนี่ยก็จะทำให้ได้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับพูดสั้นๆง่ายๆเนี่ยมันก็คือระบบเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์สุดแรงของ Nvidia นะเพื่อเล่นเกมประสิทธิภาพสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีเครื่อง PC เล่นเกมแรงๆไม่ได้มีโน้ตบุ๊กไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นมีแค่มือถือก็สามารถที่จะเล่นเกมแล้วก็ enjoy กับตัวเกม AAA ได้นั่นเองนะครับซึ่งข้อดีของตัวระบบ GeForce Now นะครับอย่างแรกเลยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องประกอบคอมแรงๆประกอบคอมเป็นแสนไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับเพราะว่าตัวระบบ GeForce Now เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนทุกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องเดียว iPad แท็บเล็ต PC ถึงแม้ PC จะเป็นสเปคเก่าโน้ตบุ๊กสเปคเก่าหรือว่ามี Smart TV มี Android TV ก็สามารถที่จะ enjoy กับการเล่นเกม AAA ได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว GeForce Now ข้อดีของเขาเลยก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งโหลดเกมบ่อยๆนะครับสำหรับใครที่มีเครื่อง PC มีโน้ตบุ๊กเวลาจะเล่นเกมหรือว่าจะเปลี่ยนเกมเล่นอะไรพวกนี้บางทีพื้นที่เก็บข้อมูลของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับบางทีเกมหนึ่ง100 กิก200 กิกเงี้ยเราต้องมานั่งลบลงใหม่ลบลงใหม่ลบลงใหม่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในตัว GeForce Now ตัดปัญหานี้ไปได้เลยครับคุณสามารถที่จะเข้าเล่นเกมได้ทันทีเลยโดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งดาวน์โหลดอีกต่อไปนะครับแล้วก็ในตัว GeForce Now เนี่ยเขาก็มีเกมแบบระดับ 2,000 บวกขึ้นไปเลยนะครับซึ่งในเกมที่เราเองนะปัจจุบันนี้รองรับในตัวระบบ GeForce Now ทั้งหมดเลยฟังไปแล้วนะครับข้อดีดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะเยอะแต่ข้อจำกัดของเขาก็มีอีกเช่นเดียวกันนะครับข้อจำกัดอย่างแรกเลยตัวระบบ GeForce Now นะครับตัวเกมที่รองรับในตัวระบบ GeForce Now เนี่ยมันไม่ได้รองรับทุกเกมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ เห็นว่าเอ้ยระบบ GeForce Now จ่ายแค่รายเดือน ดูคุ้มดูน่าลงทุนดูน่าลอง ต้องดูรายชื่อเกมก่อนนะครับว่ามันมีเกมไหนบ้างที่รองรับเกมไหนไม่รองรับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติอยากจะสมัครตัว GeForce Now มาเพื่อเล่นเกมแบบเฉพาะเจาะจง อันนี้ผมว่ายังไม่แนะนำนะครับแนะนำว่าให้ลองศึกษาดูรายชื่อเกมให้ดีก่อนที่จะลงสมัครนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเจอนะครับก็คือเรื่องของ latency เรื่องของความหน่วงนั่นเองนะครับการเล่นผ่านคลาวด์เนี่ยแน่นอนว่าความหน่วงการเชื่อมต่อมันมีอยู่แล้วนั่นเองนะมันจะต่างกับพวกการเล่นเกมบนเครื่องโดยตรงนะเพราะว่านี้เนี่ยเราสตรีมมิ่งไปบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ประมวลผลยิงภาพลงมาให้เครื่องเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นเรื่องของค่า latency ค่า ping นะครับอย่างในกรณีที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือการทดสอบผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์ของสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีทดสอบเรื่องของค่า ping ให้ดูนะครับว่า ping มันเยอะน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าหลักๆที่ต้องเจอที่ต้องเตรียมพร้อมเลยนะครับก็คือเรื่องของค่า ping แต่สมมติบ้านใครที่เน็ตแรงอยู่แล้วนะครับมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ดีอยู่แล้ว อันนี้ผมว่าหายห่วงได้เลยนะแต่สมมติใครที่ใช้เน็ตมือถือนะครับใช้มือถือเป็นหลักคิดว่าจะใช้มือถือเป็นหลัก แล้วใช้เน็ต 5G อันนี้ผมว่าต้องระวังกันเลยนะครับข้อสุดท้ายสำคัญมากๆนะครับตัว GeForce Now นะครับเห็นบอกว่ามีรองรับเกมเยอะแยะมีเป็น 2,000 บวกเกม แต่ถ้าคุณอยากจะใช้ตัวระบบ GeForce Now คุณจะต้องมีเกมนั้นๆนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแยกออกก่อนนะครับ ระหว่างตัว Xbox Game Pass กับตัว GeForce Now นะครับ ตัว GeForce Now ถ้าพูดจับใจความง่ายๆเลย แบบอธิบายสั้นๆง่ายๆเลย มันคือระบบเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของ Nvidia แบบแรงๆเนี่ยให้เราเล่นเกมของเราเนี่ยบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ Nvidia นั่นเองนะครับ แต่ว่าในตัว Xbox Game Pass เนี่ยมันคือบริการเช่าเกมนะครับ เช่าเกมรายเดือนจ่าย 129 บาทต่อเดือนได้เลยทุกเกมบน Xbox Game Pass นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันต้องแยกออกจากกันนะครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีก็คือในตัวระบบ GeForce Now เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อแพลตฟอร์มอย่างเช่นตัว Xbox Game Pass นะครับ Steam Ubisoft หรือว่าแพลตฟอร์มให้บริการเกมอื่นๆเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านตัวระบบ GeForce Now ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด combo แบบว่าสมัคร Xbox Game Pass รายเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ตัวระบบ GeForce Now ควบคู่กันไปอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีคลังเกมให้เล่นได้เยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของข้อจำกัดที่ผมเจอนะครับในการใช้งานระบบ GeForce Now นะครับอย่างแรกนะครับถ้าใครจะใช้งานผ่านตัวมือถือเป็นหลักนะครับใช้งานผ่านเน็ต 5G นะครับใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้น footage ได้ดู มันเล่นได้ไม่ดีเลยนะครับมันค่า ping เนี่ยมันขึ้นลงนะครับตั้งแต่แบบ 30 millisec ไปถึง 80 millisec แล้วตรงนี้เนี่ยมันส่งผลเรื่องของ frame rate ทำให้เกมมันกระตุกให้เกมเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างที่ Nvidia แนะนำเลยนะครับดีที่สุดคือต่อผ่านสายแลนนะครับอันนี้คือดีที่สุดเสถียรที่สุดนะครับรองลงมาก็คือการต่อ Wi-Fi แบบคลื่น5 GHz นั่นเองนะครับสองตัวนี้คือตัวเลือกที่ดีที่สุดในการเชื่อมต่อในการใช้งานตัวระบบ GeForce Now นะครับ 5G ใช้ได้ไหม ถ้าเซิร์ฟเวอร์ในไทยอาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมเป็นกรณีศึกษาในตัวเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันต้องเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ แล้วก็ใช้เน็ต 5G เพราะฉะนั้นค่า ping เนี้ยมันเยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ข้อดีข้อสังเกตไปแล้วนะครับ ข้อดีข้อจำกัดอะไรไปแล้วนะครับ สเปคเป็นไงบ้าง สเปคต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เน็ตต้องความเร็วเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้นะครับ เอาเน็ตก่อนละกันนะ เพราะว่าหัวใจหลักของตัวระบบ GeForce Now เนี่ยที่สำคัญเลยอย่างแรก ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ทาง Nvidia เนี่ยก็ได้ระบุไว้นะครับว่าจะเล่นความละเอียดที่เท่าไหร่เนี่ยจะต้องใช้เน็ตที่เท่าไหร่นะครับ อย่างขั้นต่ำเลยนะครับ แค่คุณมีเน็ตความเร็ว 15 เมกะบิต per sec เนี่ย คุณก็สามารถที่จะ enjoy การเล่นเกมบนความละเอียด 720p นะครับ แบบ 60 เฟรมได้เลยนะครับ แล้วก็เน็ตที่เร็วขึ้นมาอีกนะครับ 25 เมกะบิต per sec นะครับ ก็จะเล่นเกมได้ที่ความละเอียด 1080p ที่ 60 เฟรมนะครับ แรงขึ้นมาอีกนะครับ เน็ตความเร็วแบบ 35 เมกะบิต per sec นะครับ ก็สามารถที่จะ enjoy การเล่นเกมแบบ 2K 120 เฟรมได้เลยนะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยที่ Nvidia แนะนำเลยนะครับ ก็คือ 45 เมกะบิต per sec นะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะ enjoy การเล่นเกมบนความละเอียด 4K ได้ที่ 120 เฟรมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในระบบ GeForce Now คือหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เล่นผ่านสายแลนจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เล่นผ่าน Wi-Fi 2 อย่างนี้ดีที่สุดนะครับ ส่วน 5G อาจจะต้องรอดูในเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยนะครับ เรื่องหลักก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ตผ่านไปแล้วนะครับ สเปคที่ใช้อันนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างนะสำหรับใครที่มีอุปกรณ์อยู่นะครับ อยากจะใช้ตัวระบบ GeForce Now นะครับ ใช้อุปกรณ์ไหนเล่นได้บ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวระบบ Windows เนี่ยก็จะใช้ความต้องการระบบปฏิบัติการแบบ Windows 7 64 บิตขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้ CPU เนี่ยเป็น CPU Dual Core 2.0 GHz นะครับ ในส่วนของ CPU ARM นะครับ ตัวนี้รองรับเป็น Snapdragon X ขึ้นไปนะครับแรมขั้นต่ำของระบบเนี่ยจะเป็น4 กิกขั้นต่ำนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะต้อง support DirectX 11 หรือใหม่กว่านั่นเองนะครับ ในฝั่งของ MacBook เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน 10.11 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เครื่อง MacBook ตั้งแต่เวอร์ชันปี 2009 ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานตัวระบบ GeForce Now ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบปฏิบัติการ Chrome OS นะครับ อันนี้ก็รองรับการใช้งาน GeForce Now เช่นเดียวกันนะครับ ต้องใช้ Chromebook นะครับที่มีแรมขั้นต่ำ4 กิกนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Chrome Browser เนี่ยแบบ 77.x หรือใหม่กว่านั่นเองนะครับสำหรับแท็บเล็ตมือถือฝั่ง Android นะครับ จะต้องการแรมเครื่องนะครับ1กิกขึ้นไป แล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน 5.0 เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะต้องรองรับ OpenGL ES 2.0 หรือว่าสูงกว่านั่นเองนะครับ ในส่วนของฝั่ง iPhone นะครับ แล้วก็ระบบ iOS นะครับ จะต้องการเวอร์ชัน iOS 14.3 ขึ้นไป นอกเหนือจากนี้นะครับ Smart TV นะครับ ใครที่มี Smart TV มี Android TV นะครับ ถ้าเป็น Smart TV นะครับ ถ้าเป็นของ Samsung แล้วก็ LG เนี่ย ตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นไป สามารถใช้งาน สามารถโหลดแอปของตัวทีวีได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นแค่ Android TV เป็นของยี่ห้ออื่นนะครับ จะต้องเป็นเวอร์ชัน Android 5.0 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็รองรับ OpenGL 2.0 ES นะครับ หรือว่าสูงกว่านั่นเองนะครับ ส่วน Gaming Handheld นะครับ LG Ally Ally X Legion Go MSI Claw นะครับหรือว่า Gaming Handheld อื่นๆ ที่เป็นระบบปฏิบัติการแบบ Windows 11 ใช้งาน GeForce Now ได้สบายๆ นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลอันนั้นก็เป็นอุปกรณ์แล้วก็ความต้องการของระบบขั้นต่ำที่ Nvidia แนะนำนะครับ ถ้าใครที่กังวลว่าเครื่องผมเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างนะครับ เอาไว้เช็คระบบความต้องการของเพื่อนๆนะว่าเครื่องนี้เล่นได้หรือเปล่าเครื่องนี้เล่นได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้บอกว่าผมสมัครโปรอะไรนะครับตัวเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับผมสมัครผ่านตัว Gamehubs นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ของสิงคโปร์ก็จะสมัครเป็นโปรสูงสุดนะครับเป็นแบบ Premium Pro นะครับซึ่งสเปคตัวนี้นะครับผมจะได้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น RTX 2080 นั่นเองนะไม่ใช่ 30 Series ไม่ใช่ 40 Series นะครับซึ่งประสบการณ์ใช้งานนะครับประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ย Cyberpunk แน่นอนก็ปรับสุดไม่ได้นะครับเปิด frame gen ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นแค่ RTX 2080 นะครับแต่ว่าเล่นได้ 60 เฟรมนิ่งๆ แบบสบายๆเลยนะครับไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยนะครับแบบเนี้ยมือถือเครื่องเนี้ยลองคิดดูเล่น Cyberpunk อ่ะเล่น Cyberpunk 60 เฟรมอ่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย แต่มันเป็นไปแล้วนะครับกับตัวระบบ GeForce Now นะครับก็เดี๋ยวขึ้น footage ให้ดูนะครับก็มันสร้างประสบการณ์แบบใหม่นะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับนอกสถานที่มันจำเป็นที่จะต้องพกโน้ตบุ๊กมันจำเป็นที่จะต้องมีโน้ตบุ๊ก gaming แรงๆนะก็สามารถที่จะ enjoy การเล่นเกมได้นะครับหรือเกมอื่นๆนะครับใน Steam สมมติเรามีเกมใน Steam อยากจะเอาไปเล่นด้วยเงี้ย Stardew Valley Harvest Moon เกมอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บน PC ที่อยู่ใน Steam เนี่ยแล้วเราเชื่อมต่อกับตัว GeForce Now เนี่ยพวก save ความคืบหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันมาด้วยกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นความต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นความสะดวกสบายอย่างมากเลยนะครับส่วน iPad นะครับแท็บเล็ตแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับก็ลองแบบเดียวกันนะครับก็คือลองทั้ง Wi-Fi ลองทั้งสายแลนนะครับอันนี้เล่นได้สบายๆนะครับอย่างที่ผมย้ำไปในตอนแรกเลยก็คือหัวใจหลักสำคัญนะของตัวระบบ GeForce Now เนี่ยก็คือถ้าบ้านคุณเน็ตแรงคุณได้เปรียบแน่นอนนะแต่ว่าใครที่ใช้เน็ต 5G หรือว่าในพื้นที่สัญญาณเนี่ยที่เน็ตมันไม่ได้แรงมาก หรือว่าสมัครโปรที่เน็ตมันไม่ได้แรงมากเนี่ยอันนี้อาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเน็ตแรงเน็ตคุณดีเน็ตคุณเสถียรคุณได้เปรียบแน่นอนนะครับมาถ้าในเมื่อประสบการณ์ใช้งานที่ผมนั่งพูดไปแล้วมันน้ำมันเยอะไม่เห็นภาพอยากให้ลองของจริงลองให้ดูเลยครับ Cyberpunk 2077 เล่นบน Samsung Galaxy A55 มาครับ ยังไงเล่นได้สบายๆดูดิ มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้า Cyberpunk จะมาเล่นบนโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งเครื่องระเบิดพอดีนะครับแต่ว่าอันนี้น่ะเกิดขึ้นแล้วนะครับในตัวระบบ GeForce Now นะครับเห็นไหมเล่นได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดคือผมต่อ เป็นอินเทอร์เน็ตอยู่นะเป็นเน็ตเครื่อง 5G นะครับก็เล่นได้สบายๆนะครับแต่ว่าสมมติตัวนี้มันบังผมปิดให้ดูก่อนอันนี้คือเรื่องของ frame rate นะครับที่ได้นะ frame rate เนี่ยเกือบ 60 เฟรมเลยนะครับแล้วก็ค่า millisec อย่างที่ผมบอกถ้าสมมติต่อผ่านสายแลนนะครับต่อผ่านตัว Wi-Fi นะครับที่เป็นคลื่น 5G เนี่ยค่า millisec เนี่ยมันจะอยู่แค่ 30 millisec เท่านั้นนะครับแต่ว่าเห็นไหม 5G เนี่ยเน็ตมือถืออย่างที่ผมบอกเลยว่าผมไม่แนะนำนะครับมันเล่นได้แต่ไม่แนะนำนะเห็นปะมันจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมลองเดินเดินให้ดูนะครับ เนี่ยมันก็พอมีเล่นได้นะครับ แต่ว่าบางทีมันแบบเกิดอาการแบบว่า ping spike ขึ้นมาเงี้ย input lag เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเห็นปะ input lag มีไหม input lag มีอยู่นะครับ ถ้าสมมติเราต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเนี่ย input lag มันมีนะครับ ถ้าสมมติต่อ Wi-Fi นะครับผมจะต่อคลื่น 5G นะครับ รอสักพักหนึ่งอ่ะมาแล้ว เห็นปะผมไปให้ดู ping เนี่ยจากเดิมเนี่ย50 60 millisec เผลอๆ spike ขึ้นไปถึง 80 millisec นะครับ อันนี้คือไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ค่า ping มันก็จะเยอะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่สมมติต่อด้วยอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi คลื่น5 gig นะครับ หรือว่าต่อผ่านสายแลนอะไรก็แล้วแต่บนอุปกรณ์อื่นๆเนี่ย นี่คือ ping ที่ได้นะครับ ก็คือขั้นต่ำเนี่ยเสถียรเลยนะครับ 30 millisec นั่นเองนะครับ แล้วก็ 60 เฟรมนิ่งๆครับ ไม่มีขยับไม่มีขึ้นลงแต่อย่างใดนะครับ สบายแล้วแค่นี้ก็ลื่นแล้วเห็นไหมแค่นี้ก็ enjoy Cyberpunk เกม Triple A อื่นๆ Black Myth Wukong หรือว่าเกมอื่นๆ Call of Duty เล่นได้นะ ผมลองเล่นแล้วเล่นได้นะครับ Call of Duty เล่นบนมือถือก็ยังเล่นได้สบายๆนะครับ ประสบการณ์ใหม่นะครับกับการเล่นเกมเล่นเกมได้ทุกที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมี PC อย่างเงี้ยไม่จำเป็นไม่จะต้องมีโน้ตบุ๊ก มีแค่มือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวก็สามารถที่จะเล่นเกม Triple A ได้นั่นเองนะครับ หรือแม้แต่ว่าโน้ตบุ๊กใครที่ไม่ได้มีโน้ตบุ๊ก gaming อย่างข้างหลังผมเนี้ย Aspire 15 นะครับ ตอนนั้นน่ะมีแค่การ์ดจอ onboard เป็น AMD ล้วนนะครับ เล่นเกม Cyberpunk ยังเล่นได้สบายๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกใหม่สำหรับเกมเมอร์นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับกับตัวระบบ GeForce Now เป็นไงเห็นไหมที่รู้สึกว่าอยากลองเริ่มและเริ่มเห็นทางการใช้งานแล้วลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าเอ้ยอยากลองใช้งานหรือว่าเคยใช้งานในตัวเซิร์ฟสิงคโปร์ในตัวเซิร์ฟอื่นๆนะครับแต่ว่าในตัวนี้เนี่ยผมเน้นความสะดวกสบายก็คือสมัครผ่านเซิร์ฟเวอร์เพื่อนบ้านเราใกล้บ้านเราที่สุดก็คือเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ 1080p แค่นี้ผม happy แล้วอ่ะแค่นี้ไม่ต้อง 4K ไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย 1080p เล่นบนโทรศัพท์มือถือเล่นได้ทุกที่เล่นได้ทุกเวลาผมมาเข้าห้องน้ำนั่งนานๆผมสามารถที่จะเปิด Cyberpunk มานั่งรอเล่นเกมได้สบายๆเลยไม่จำเป็นที่จะต้องได้ความละเอียดสูงๆนะเพราะว่าแค่นี้เนี่ยผมดูผ่านเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระบบ GeForce Now นะครับก็แน่นอนตามคอนเซปต์ครับเปลี่ยนทุกอุปกรณ์ให้เป็นเครื่องเล่นเกมสุดแรงพกพาไปได้ทุกที่เล่นได้ทุกเวลานะครับก็สำหรับใครที่สนใจตัวระบบ GeForce Now นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอื่นๆเกี่ยวกับตัวระบบ GeForce Now นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาสอบถามมาพูดคุยได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเจ NotebookSPEC แล้วก็ขอฝากตัวระบบ GeForce Now ไว้นะครับใครเคยลองใช้งานแล้วมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์หน่อยว่าใช้งานแล้วเป็นไง อยากมีอะไรจะบอกต่อคนที่คิดจะลองตัวระบบ GeForce Now บ้างก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะครับผมเจ NotebookSPEC ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ